สวัสดีค่ะทุกๆคน Hi guys วันนี้อยู่ที่บ้านนะคะทุกคนจ๋า สวัสดีทุกๆคนนะคะ จะแปลกใจหน่อยนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่า นี่ อาทิตย์ที่แล้วนี่อยู่ที่อเมริกานะคะทุกคน วันนี้ นี่มาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะทุกคนจ๋า กลับบ้านด่วนค่ะทุกคนจ๋า เนาะ ก็เลยช่วงนี้ทำคลิปมั่งไม่ทำคลิปมั่งนะคะทุกคนจ๋า นี่มะม่วงจ้ะทุกคน มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะกำลังดกดกดกเลยค่ะ อันนี้ ลูกนี้ นี่มัดไว้ค่ะทุกคนจ๋า ลูกกำลังใหญ่เลยค่ะทุกคน พอดีมีธุระต้องกลับบ้านด่วนค่ะทุกคนจ๋าเนาะ ก็คือว่า แม่ไม่ค่อยสบายค่ะทุกคนจ๋า ก็เลยต้องกลับบ้านด่วน มะม่วงค่ะทุกคน พามาชมมะม่วงรอบบ้านจ้ะทุกคนจ๋า บางลูกนี้จะมัดไว้ค่ะทุกคนให้มันสุกเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่า มัดไว้แล้ว จะสุกหรือว่า <laughs> จะทำให้ ร้อน มะม่วงร้อนแล้วก็ เรียกอะไรนะ ทำให้มะม่วงเสียค่ะทุกคนจ๋า นี่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เรื่องมะม่วงเนาะ และมีต้นนี้ด้วยค่ะทุกคนจ้ะ ทับทิมจ้ะ ลูกทับทิม ออกลูกเยอะเลยค่ะทุกคนจ๋า แต่ว่ายังไม่สุก ยังไม่สุกดีค่ะทุกคน บรรยากาศบ้านค่ะทุกคนจ๋า นี่จะทำคลิปมั่งไม่ทำคลิปมั่งนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่า นี่กลับมาคราวนี้ ก็คือ เป็นห่วงแม่มากเลยค่ะทุกคนก็เลยรีบมาเลยค่ะทุกคนจ๋า ก็เลยทำคลิปมั่งไม่ทำคลิปมั่งค่ะทุกคน มีเวลาก็ทำค่ะ ไม่มีเวลาก็คือไม่ได้ทำนะคะทุกคนจ๋า ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เข้าไปเยี่ยม ก็คือถ้ามีเวลานี้ก็จะเข้าไปเยี่ยมทุกคนนะคะ ทุกคนจ๋า เพื่อนๆทุกคนเนาะ บรรยากาศบ้านๆบ้านนอกค่ะทุกคนจ๋า แดดร้อนเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน ช่วงหนาวช่วงเช้าๆค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ แดดร้อนช่วงสายๆบ่ายๆหน่อยก็จะร้อน โอเคค่ะทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็ นี่ก็ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋าถ้ามีเวลานี่จะไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะทุกคนจ๋าขอโทษขออภัยอย่างมากเลยค่ะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า